กลับมาอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโครงการ Management Trainee ของ Central Associate ซึ่งมีการวาง vision การจ่ายที่ 50K บวก และรับคนที่จบปริญญาโทเท่านั้นประสบการณ์ไม่เกิน 3 ปี ทีนี้ของที่นี่ถ้าใครสนใจนะ จบอะไรก็สมัครได้สมัครเข้าไปได้เลย การคัดเลือกภาษาไทยบวกภาษาอังกฤษค่ะ มีอะไรบ้างด่านแรกต้องทำข้อสอบ HSL บวก AI Interview ให้ผ่าน ใครจะไปเองฝึกจากชุด 3 เล่ม ซึ่งชุด 3 เล่มมันจะมี 1 คือแบบฝึก self-test 130 ข้อ 30 ข้อ 2 คือผ่าน AI Interview ง่ายๆ ต้องรู้เทคนิค 3 คือยังบัตรเรียงลำดับการใช้ตามนี้ เพราะว่าถ้าคุณไปคุณต้องทำ online assessment ให้ผ่านก่อน online assessment ที่นี่ใช้ HSL ภาคภาษาอังกฤษ ซึ่งต้องมี 1 คือ numerical กลุ่ม stat ค่ะ 2 ก็คือ deductive การเรียง sequence เชิงซ้อน 3 คือ inductive คือรูปภาพ บวกกับ AI interview ประมาณ 3-4 ข้อต้องผ่านอันนี้ก่อน ถ้าผ่านถึงจะได้ไปต่อ คนส่วนใหญ่ตกตั้งแต่รอบ online assessment ไปต่อรอบต่อไปเรียกว่ารอบ HR interview HR ของที่นี่สัมภาษณ์ปีแล้วสัมภาษณ์กับ C level ปีนี้ไม่รู้สัมภาษณ์กับ C level เหมือนเดิมไหมนะ ซึ่งผู้บริหารเป็นคนที่เข้ามาสัมภาษณ์ แล้วก็ที่นี่ค่อนข้างจะ kind และ nice กรรมการใจดีนะ เพราะฉะนั้นรอบนี้มีการสัมภาษณ์ทั้งภาษาไทยพ่วงภาษาอังกฤษ ไปต่อถ้าผ่านจะได้ไปต่อรอบของการทำงานกลุ่มและงานเดี่ยว ที่นี่ใช้ระบบ HSL ในการคัดคือคัดแบบออนไลน์ ของเซ็นทรัลต้องชื่นชมอย่างหนึ่งกระบวนการคัดเลือกทุกอย่างเป็นออนไลน์ทั้งหมดเลย คุณจะอยู่ที่อเมริกาอังกฤษนะสหรัฐคือจะอยู่ที่ไหนอ่ะคุณก็สามารถคัดได้ คือยังเรียนอยู่กำลังจะจบพี่ลักษณ์แล้วก็จะจบแล้วหรือบางคนจบแล้วล่ะ พี่ลักษณ์แนะนำให้สมัครเข้าไปได้เลยนะ เพราะถ้าเขายืดหยุ่นเรียนไม่จบกำลังจะจบแล้วกลับมาทันก็ถือว่าเป็นโอกาสของพวกเราถูกปะในขณะที่ใครที่จบแล้วแต่ว่าหนูยังไม่ได้บินมาประเทศไทยพี่ลักษณ์นั่นก็คือโอกาสของคุณเพราะคุณสามารถที่จะคัด assessment ที่ต่างประเทศได้เลยโอเคไหมเพราะฉะนั้นของที่นี่รอบที่เป็น assessment คือทำงานกลุ่มและเดี่ยวค่ะ ซึ่งคัดผ่านออนไลน์ทั้งหมด ไปต่อถ้าผ่านรอบนี้ได้คุณจะไปสู่รอบ final รอบ final กรรมการจะส่งสายงานมาให้เราคุณต้องเลือกสายงาน แล้วก็ไป final กับ Vice President หรือกับ C level ของสายงานนั้นๆ จบกระบวนการทั้งหมดเขาจะรับประมาณ 30-40 คน ที่ Central Associate รับคนเยอะมากๆนะทุกคน 30-40 คนไม่น้อย ระหว่างชั่นการจ่ายคือ 50K บวกที่สำคัญถ้าคือยังมีเหมือนเดิมนะ ทุก 6 เดือนเขามีปรับฐานให้ 8%ไม่รู้ยังเหมือนเดิมอยู่ไหม แต่ถือว่าปรับเยอะมากนะ ทุก 6 เดือนอ่ะเหมือน True เลย True ทุก 6 เดือนปรับ 10%ถูกปะคือปรับเยอะทั้ง True Next Gen ทั้ง Central Associate พี่ลักเชียร์หมด เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าใครสนใจนะ สามารถสมัครเข้าไปได้เลย เขากำลังเปิดรับสมัครอยู่ ส่วนใครจะเตรียมความพร้อม ถ้าจะไปเองเซตหนังสือ และถ้า advance กว่านั้นคือคอร์สเรียนออนไลน์ ส่วนใครที่จะ all in แนะนำให้เรียนคลาสสอนสดเท่านั้น ซึ่งตอนนี้ Central Associate กลับมาแล้ว อื่นๆกำลังจะกลับมา Philip Morris ก็จะวางการจ่ายที่ 100K บวกค่ะ Bank of China จะไปโตที่ต่างประเทศ อันนี้ก็เป็นที่หนึ่งที่เดี๋ยวก็จะกลับมา Heineken ก็เดี๋ยวจะกลับมาทุกคน และก็ที่ไฮไลท์อีกอันนึงคือ Nestle มาลองดูกันว่าปีนี้จะกลับมาไหม ซึ่งเขาเปิดกลับมาสายแรก คือ Next Gen New Gen ของสาย tech เปิดกลับมาแล้ว แต่ที่อื่น Finance Marketing รอดูนะกับ E-commerce ว่า Nestle จะกลับมาเปิดไหม แต่ใดๆนะ โครงการ MT Upper Level ตอนซีซั่น2เนี่ยกำลังกลับมาเปิดรับแล้ว ใครจะไปแนะนำเตรียมความพร้อมก่อนเท่านั้น เดือนนี้เดือนพฤษภาคมนะ พี่ลักปิดรับคลาสสอนสดแล้วนะ ถ้าคุณจะเรียนคุณต้องไปเรียนรอบเดือนมิถุนายน คือจะต้อง book เรียนก่อนล่วงหน้าเสมอทุกคน แต่ถ้าใครเร่งด่วนนะ พี่ลักจะบอกว่าใครเร่งด่วนให้ขอมาเป็นเคส by case เช่น พี่ลักหนูจะไปสัมภาษณ์แล้วหนูขอเรียนช่วงนี้ก่อนได้ไหมพี่ลักขอ case by case นะ สามารถปลีกย่อยเวลาให้ได้ แต่ใดจริงๆ คือปิดรับแล้ว เพราะนั่นแปลว่าอะไรใครจะเรียนควรจะเตรียมความพร้อมไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าอาทิตย์หน้าจะไปสัมภาษณ์ค่อยมาเรียนวันนี้ไม่เอานะทุกคน คุณต้องเตรียมความพร้อม ถ้ารู้อยู่แล้วว่าจะเข้า management trainee แน่ให้เตรียมความพร้อมตั้งแต่วันนี้ได้เลย เพราะหลังจากนั้นภายใน 3 เดือนหน้าที่ของทุกคนคือคุณต้องไปไฟเอาหาที่ของตัวเองว่าที่ไหนที่มัน match กับ value ของตัวเอง เพราะตอนนี้น้องที่อยู่ใน High Season ตอนนี้กำลังจะ Final Interview กันเยอะมาก และมีเข้าได้ตอนนี้คือ 16 คนแล้วนะ แปลว่าอะไรอีกนิดเดียว พี่ลักมองว่าภายในสิ้นเดือนนี้มันคงจะไปทะลุ 20 คนบวกอยู่แล้วใดๆความสำเร็จพวกพี่ลักยินดีกับทุกความสำเร็จของพวกเราและอยากให้เกิดความสำเร็จนั้น อยากให้พวกเราเตรียมความพร้อมแต่เนิ่นๆอย่ามาแบบเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปแล้วพี่ลักไม่เอาทุกคนมันรีบเร่งมันรีบเร่งเกินไป ถ้ารีบเร่งขนาดนั้นคุณต้องเรียนคอร์สเรียนออนไลน์แต่ถ้าดีอ่ะมันคือสอนสด เพราะคุณจะได้ฝึกได้เห็น เวลาเราฝึกเยอะๆมันจะเก่งขึ้นความมั่นใจมันจะมีเยอะขึ้นเพราะว่าน้องๆส่วนใหญ่ชอบพูดว่าพี่ลักหนูตัดสินใจมาเรียนหนูขอบคุณพี่ลักมากๆเพราะหนูได้ประสบการณ์ไปเยอะมากและท้ายที่สุดพอเขาไปอยู่หน้างานไปฝึกนำใช้ทุกคนจะบอกว่าหนูนึกถึงหน้าพี่ลักเลยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะหลายอย่างที่ไปอยู่ในหน้างานที่ไปเจอมันคือไม่ได้ต่างไปจากที่พี่ลักคุยกับพวกเราเลย ไม่ต่างจากที่พวกเราฝึกเลย เพราะจริงๆพี่ลักฝึกให้พวกเราอ่ะยากกว่าการไปเจอหน้างานอีก ไปเจอหน้างานเนี่ย soft ไปเลยเพราะพี่ลักอ่ะพูดคุยถามตอบกับพวกเราอ่ะครั้งละ2ชั่วโมง7ครั้งอ่ะมันจะไม่รู้ได้ยังไง มันจะไม่เก่งขึ้นได้ยังไง เพราะฉะนั้นการเก่งมันเกิดจากการฝึกฝน เวลาที่เราเคยฝึกเยอะๆมันมั่นใจ สายตา มันจะเป็นเสือไม่ใช่เหยื่อมันจะต่างกันนะทุกคนเพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกใครจะเตรียมความพร้อมมาเตรียมก่อน อย่ารอให้ไฟลนก้นค่อยมาเรียน เพราะไม่อยากให้ใช้คำว่ารู้งี้ คนที่ชนะจะวางแผนไปถึงเป้าหมาย ถ้ารู้ว่าตรงนี้คือสิ่งที่ฉันต้องการ คุณแค่ต้องเก่งขึ้น เพื่อไปงับโอกาสตรงนั้นโอเค เพราะฉะนั้นถ้าใครที่วิวชัดวิวตรงกัน แล้วเป็นคนที่มี mindset บวกๆพี่ลักภาวนาเสมอขอให้นักเรียนที่มี mindset บวกเข้ามาแล้วก็เป็นอย่างนั้นตลอดนะ ซึ่งพอเรามาเรียนพอเรามี mindset ที่เป็นบวก เวลาไปนำส่งอ่ะจริตพวกเรามันความเป็นบวกมันมีอยู่แล้ว กรรมการจะสามารถหาเจอได้ง่าย เพราะฉะนั้นใครที่ใจตรงกันจริตตรงกันแบบนี้มาเจอกันนะคะ และตอนนี้เปิดรับนักเรียนสำหรับเดือนมิถุนายนแล้วนะพฤษภาเต็มแล้วค่ะ ให้ไปเริ่มเรียนมิถุนายนได้เลยใครสนใจสามารถปรึกษาเข้ามาได้ วันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ สมัครปรึกษาสนใจเซตหนังสือหรือคอร์สเรียนออนไลน์หรือคลาสเรียนสอนสดเนี่ยปรึกษาและสมัครได้ที่หน้าโปรไฟล์กดลิงก์ตรีแล้วกดที่ติดต่อเราวันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ